สวัสดีน้องๆทุกคนและสวัสดีท่านผู้ปกครองและคุณครูทุกท่านด้วยนะครับพบกับคณิตศาสตร์เตรียมสอบเข้าม .สี่ หนึ่งร้อยข้อหนึ่งร้อยวันกันต่อครับ มาเรามาตะลุยข้อสอบกันเลย มาในการทอด นะครับ เหมือนทอดน้ำปลาหรือเปล่านะทอดปลาทอด ผัดผัก <laughs> ไม่ใช่ทอดลูกเต๋าก็คือเหมือนโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกนะครับ นะแล้วก็โยนเหรียญด้วยนะครับมีโยนลูกเต๋าแล้วก็โยนเหรียญพร้อมกัน sample space ก่อนวิธีคิด sample space ง่ายๆครับ ก็เติมช่องว่างขีดเส้นใต้เอาไว้นะครับนะลูกเต๋ามีทั้งหมดกี่หน้าครับ ลูกเต๋ามีทั้งหมดหกหน้าอันนี้ก็เป็นเลขหกเห็นไหมครับเหรียญมีทั้งหมดกี่หน้าครับอันนี้ก็เป็นเลขสองเนาะมีสองหน้าแล้วจับคูณกันเลยครับนี่คือ sample space ครับ หรือถ้าใครอยากจะแจกแจงก็ หนึ่งหัวหนึ่งก้อยอย่างเงี้ย สองหัวสองก้อยสามหัวสามก้อยไล่ๆไปก็จะได้สิบสองได้เหมือนกันนะครับ แต่พี่เก่งแนะนำวิธีนี้เขียนขีดช่องใต้ขีดเส้นใต้เอาไว้ นะครับ ขีดเส้นใต้เอาไว้แล้วก็ใส่เลขเข้าไปจะดีกว่า ทันหรือเปล่าเพลงเนี้ยขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าเธอไม่รัก นะครับ ต่อไป เอ็น อี ก็คือเหตุการณ์ ที่เราสนใจหรือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะครับ ขึ้นแต้มเป็นเลขคี่ครับ อ่าก็เติมช่องว่างมันก็เดิมขีดเส้นใต้เอาไว้ เหมือนพี่เก่งลิ้นพันกันแฮะวันนี้ พี่เก่งสอนเยอะวันนี้ นะสอนแต่เช้าเรามาอัดวิดีโอกลางคืนอีก มาคราวนี้ครับ ลูกเต๋าขึ้นแต้มคี่ครับแต้มคี่ก็หนึ่งสามห้าเนาะมีกี่ตัวครับ นะเลขที่ลงได้ก็คือมีเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าก็คือลงได้สามตัว นะครับอ๋อยังไม่เสร็จ ยังยังมีต่อครับใช้คำว่าหรือครับ คือไม่ใช่ไม่ใช่แต้มคี่แล้วจบนะ ใช้คำว่าหรือ หรือนี่หมายความว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ นะขึ้นแต้มคี่หรือไม่ก็ขอให้แต้มมันน้อยกว่าห้าได้หมดเลย เพราะฉะนั้นขอให้แต้มน้อยกว่าห้าก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าได้หมดเลยครับ ก็ได้ทั้งห้าตัวนั่นแหละนะครับ โอเคไหม แต่ถ้าโจทย์ใช้คำว่า ขึ้นแต้มคี่และน้อยกว่าห้า จะเหลือได้กี่ตัวครับ ขึ้นแต้มคี่เปลี่ยนหรือเป็นและ และนี้เป็นการบังคับครับว่าน้องต้องคิดให้หมดนะครับ ขึ้นแต้มคี่และน้อยกว่าห้า ก็มีเลขหนึ่งกับสามมีแค่สองตัวเข้าใจไหมครับตัวนี้จะกลายเป็นเลขสองแทนนะครับโอเคนะ คราวนี้เหรียญไม่ออกหัวครับ เหรียญไม่ออกหัวบังคับครับไฟบังคับว่าต้องได้แต่ก้อย นะครับเลยลงได้แค่หนึ่งวิธีทันไหมครับ แล้วก็คูณกันได้ห้าวิธีจบ แทนความนี้เป็นก็คือ เอ็น อี หาร เอ็น เอส นะครับก็คือห้าส่วนสิบสองนั่นเองโอเคไหม นะ ฝึกทำโจทย์บ่อยๆแบบฝึกหัดบ่อยๆนะครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสู้ๆกันนะครับน้องๆครับ